สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมฟุตบอลไทยลีกคู่ พีทีประจวบ เล่นที่ สามอ่าวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะนะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณโสเดชมั่นวิมลและผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ เกมเริ่มมาดูเก้าสิบนาที จะมีทีมไหนได้คะแนนกันเท่าไหร่นะครับ ผ่านไปหนึ่งนัดยังไม่มีคะแนนทั้งคู่
ลูกทุ่มจะได้มีโอกาสในการจบสกอร์หรือไม่
อาโบอิซ่าบอลเปิดมาที่เสาแรกอาจังหวะจังหวะตรงนี้เต้น ยิงของทางยาเดลเนี่ยบอกว่าเกือบได้ลุ้นเลยครับดีที่ชัดชัยเนี่ยเซฟไว้ได้โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูว่า มี
เปล่า
ดูจังหวะนี้ครับที่พิงแล้วได้โอ้โห
เป็นวันเดอร์ครับเปิดเปิดมาทางเสาสองขึ้นลูกนี้โดนเสาก็ชอบไปมาแล้วโอ้ไม่ได้ครับโอ้โหธนบัสซี่ ยังศูนย์ศูนย์
เท้าขวาของวันเดอร์นะครับ โอ้โหที่บราซิลมงแล้วโอ้โหบอลชนเสาครับ แล้วเด้งมาโดนปรินซึ่งก็ถือว่าปรินเองก็โชคดีมากๆครับที่โอ้มันไปฉลับโดนเสาอีกรอบหนึ่งแล้วมันเด้งออกมาครับไม่ฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูโอ้โห ส่วนประ
ลูกฟรีคิกโดยวันเดอร์ลุยส์เปิดโดนดักโดยยาเดลแล้วแถวสองของกัญญโรจน์ไม่ได้ครับแล้วกัญญโรจน์ ปัดไปทางเสาสองได้โคก <laughs> ตรงนี้ก็กดไม่ลงครับ ว่าขึ้นของบูกินยอง
บอลนี่โค้งเข้าหายิง เกาหลีใต้ นี่ครับบอลโค้งเข้ามาหาเขาเลยนะครับแต่ว่าลูกนี้ บังคับทิศทางให้เข้ากรอบไม่ได้นะครับ เป็นการออกสตาร์ตตัวจริง เกมแรกครับที่แล้วที่ True Stadium วันเดอร์
เลือกเสาแรกครับโดนบล็อกไม่ได้ ดูจังหวะสองอีซ่ามาเข้าเหลี่ยมนี้แล้วจังหวะจังหวะจับพลิกตัวก็ชอมาแล้วปลายเสาแรกโอ้โหบวีแต่ไม่เข้ากรอบครับยังยังขึ้นนำไม่ได้
อือหือนี่ครับจากจังหวะขึ้นมงของอิซ่าตรงนี้ไปเสียให้กับทางสหรัฐนะครับ โอ้เป็นทางชุติพลนะครับที่ไปเกี่ยวบอลกลับมาได้แต่โอ้โหแปรเนี่ยพยายาม
ชนมงคลคืนสหรัฐแล้วครับ เปิดเรียนมาบอถึงตาอัวดอซานโตสหนึ่งศูนย์ที่ ประจวบขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โอ้โหบทจะได้นี่ก็ได้ดื้อๆเหมือนกันครับ ดันทั้งหมดของเจ้าถิ่นน่าจะลดลงไปเยอะเลยครับ บอลจากสหรัฐครับที่ตบกลับมาโอ้โหยิงลูกนี้เฉียบขาดสุดๆเลยครับแล้วก็เกมรับของฝั่งหนองบัวเองก็เข้าประกบกันช้าด้วยนะครับ ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยของตาอัวได้วางเท้าแล้วยิงพร้อมกับ เสียงนกหวีดหมดครึ่งแรกครับเกมไทยลีกหนึ่งครับ คู่หนึ่งทุ่มวันนี้ครับ พีทีประจวบครับขึ้นนำทางด้านของหนองบัวพิชยาอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
วันเดอร์หลุย ที่ตาวัวสายมาแล้วครับตาวัวไม่ให้โยกคอนโยกแล้วปั่นเอง <laughs> ยัง ยังไกลอยู่แล้วครับ จังหวะของชุติพล หาตัวขยับแล้วครับเลือกเปิด แถวสองได้ <laughs> ของทาง ฝั่งทางซ้ายนี่ได้กวาดแต่ก็โดนจังหวะแรกไม่ให้ตาหัวก็กลัวจะล้ำนะครับให้ไม่ได้แล้วเพราะล้ำแล้วสับหลอกไปเองไปเองฝ่ายได้อ้าวโดนเกี่ยวขาผู้ตัดสินชี้แล้วครับโอ้โหวันเดอร์ลุยส์
อืม อือหือ
ว่าลุยได้จุดโทษแล้วครับ อืม ตัว ตรงที่จะจาก
เท้าขวานะครับ
อืมนะครับ
นี่ครับ
เนี่ยครับอืม
นี่เท้าขวานี่ครับสกิดสกิดจริงครับ จริงๆจะจะพ้นตัวของเคฟิลิเป้แล้วซะด้วยซ้ำนะครับนี่ครับ
อืม
ตรงนี้ยังไม่สัมผัสนะครับ
เนี่ยตรงนี้ครับที่
นี่ครับอืมเท้าขวาไปสกิดบริเวณน่องนะครับ ถือว่าตัดสินได้อย่างแม่นยำเลยนะครับผู้ตัดสินวรินทร์ศัสดีกับ
โดยเท้าซ้าย หลอกคนละทางครับสองศูนย์ที่ประจวบได้ประตูที่ต้องการแล้วครับ
โอ้โหประตูนี้ทำให้พวกเขามั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ โดนบทอยู่นานเหมือนกันครับสำหรับประจวบโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ หลอกปรินหลงทางไปเลยครับ ปีที่แล้วนี่ย้ายมาอยู่
เพิร์นโดนตัวตัว ไหลเข้าในมาหมาก็เติมมาของทางวันเดอร์ลุยส์ บอลมันเชิดหนีคานแบบน่าเสียดายเลยครับ
รอสวนกลับแบบนี้ครับจากชุติพลไหลให้มาเนี่ยมีเวลาเยอะเลยนะครับ
ที่เฟลิเป้ บอยกมา ลึกแล้วเลยเสยย้อนหลังของทาง เปาโลคอนราโดแต่ก็ยังไม่แม่นพอครับเหมือนจะไม่มีธงด้วยแบบนี้โอ้โห
ตรงนี้นะครับ จากบอลที่เปิดสวนขึ้นมาจะเดียวมงชงเนี่ยครับโอ้โหคอนโดนี้พยายามที่จะมงต่อจังหวะเดียวนะครับ
อืม ทาง อดิศักดิ์ แหวนหล่อปั๊มได้อ่าครับวิรยุทธ์วิรยุทธ์จี้ใส่ชัดชัยแล้วล็อกวงโลกโลกโลกติดตัวซ้ำซ้ำบนชาวินก็โดนดักอีกที่หนึ่งดาบที่สามโอ้โหชาวินว่ายังตีไข่ไม่แตกแล้วธงขึ้นลำหน้าด้วย
เริ่มต้นจากจังหวะนี้ครับที่ไปเสียบอลครับประวี ล็อกหลบแล้วยิงตรงนี้ติดเซฟซ้ำอีกทีเนี่ยโอ้โหทิบาซี่ครับ
พันธมิตรเนี่ยทำทางรอแล้วตัวทางขวามีสองทางขวาตะวันเดินลุยจดจ่อโอ้โหยังแค่สองศูนย์อยู่ ว่า
มีพื้นที่เยอะเลยครับ คนที่ลงมาพยายามจะช่วยเกมรับก็มาไม่ทันแล้วครับวิชิตธานี โอ้โหกลายมาหม่งไม่เข้ากรอบ
มาแล้วครับ ให้ทะลุมาดูว่าจังหวะทะลุของทาง จีรพันธ์ทำไมล้ำหน้าก็สามศูนย์แล้วครับดูว่าธงขึ้นหรือไม่
ดูลายของเขาครับ ไม่มีธงนะครับจากตรงนี้ที่เราเห็นแล้วใจเย็นมากครับในการเลือก เลือกยิงยัดที่เสาแรกไปเลยครับ จากจังหวะการให้ของตัวสำรองที่ลงมาอย่างพันธมิตรด้วยนะครับจังหวะพอดีพอดีครับซึ่งเกมรับของทางหนองบัวเองก็ ดันขึ้นสูงมาหมดแล้วครับโอ้โหแล้วหมด
ขวา ไม่ไม่มาไม่ได้ซ้ายไม่เพื่อนไม่เติม เลยเลือกข้างในที่วูกุนยองหาครับวู จะไม่มีธงนะครับ เตาไม่มาแล้วให้วูซัดเองติดเซฟของทางปริน ดักได้ ดักแล้วจะสวนแล้วครับของทางเจ้าถิ่นนาครับดูว่าตาวัว ตัวดซันโตสมาคนเดียว มาคนเดียวซัดเองติดเซฟก็ช็อกเสาสองเสาสองเด็บคนทาง วันเดอร์ลุยมาจังหวะตรงนี้ได้ซัดของจีรพันธ์ ยังไม่ สี่ศูนย์ ครับว่า
โอ้โหนี่ก็ โอ้บาตัวเองก็มาอยู่ในกรอบเขตโทษอีกครั้งหนึ่งครับมีโอกาสของตาอัวก่อนนะครับนี่ยิงไปให้กับทางปรินได้เซฟครับ เจ้าของวันเดอร์เนี่ยพอถึงบอลเนี่ยเกมรับมาหมดแล้วครับเลยต้องแต่งให้กับทางจิรพันธ์เล็งอยู่นานครับ
มาหาวันเดอร์ เดอร์เห็นแล้วครับตัวจะคืนทำไมคืนครับคืนให้กับทาเดลี่พักพักแล้วซัดลูกนี้หักข้อกระชอกมาตัวได้ครับโอ้โห ว่าแล้วคนได้ต้องดูว่าเป็นจิรพันธ์หรือไม่ บอกว่าลงล็อกของข้อสะสมนะครับตรงนี้
ครับนี่ครับดานิลี่ครับพักอกแล้วยิงบอลชนเสามาถึงตรงนี้ครับเป็นซ้ายของพันธมิตรเลยครับบอลจากวันเดอร์ด้วยครับที่หยอดมา หักข้อยิงไปแล้วครับหมดสิทธิ์ไปแล้วครับปรินแล้วก็นี่ครับซ้ายของ แต่ยังจะเอาลูกที่สี่ลูกที่ห้าอีก
ไม่ทันแล้วครับแล้วก็จบเกมว่าพีทีประจวบก็เก็บสามแต้มแรกในลีกได้แล้วครับ
ฟอร์มนี้สวยสดงดงามนะครับพวกเขาขึ้นนำก่อนครับในช่วงทดเวลาครึ่งแรกจากตาอัวดอสซันโตสครับก่อนจะได้สามประตูในครึ่งหลังครับจากจุดโทษของวูกึนยอง จีรพันธ์ผาสุขขันธ์และก็ตัวสำรองอย่างพันธมิตรประพันธ์ครับ สี่ต่อศูนย์ครับ